กฤษดาวงทองนะคะ และก็เด็กชายภูตะวัน ด้วยค่ะ สำหรับผู้ถือธงของโรงเรียนบ้านห้วยผากนะคะ ก็คือเด็กชายพรชัย เดชกุลค่ะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของโรงเรียนนะคะ เด็กชายเศรษฐวุฒิเจริญสุขค่ะสำหรับคอนเซปต์ในเรื่องของการจัดรูปขบวนพาเหรดนะคะ บ้านห้วยผากรวมใจป้องกันไข้เลือดออกนะคะสำหรับรางวัลเด่นและก็ผลงานที่เป็นที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านห้วยผากนะคะ ก็คือแชมป์วอลเลย์บอลชายกีฬาอำเภอสวนผึ้งนะคะ2สมัยซ้อนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่มีความเข้มแข็งมากเลยนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านห้วยผากนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นกีฬาเพราะว่าเขาฝึกเชือกสีแดงไว้แล้ว
ตอนนี้นะคะไข้เลือดออกนะคะกำลังระบาดอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็น คอนเซ็ปต์การจัดรูปขบวนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็จะได้ป้องกันตัวเองนะคะจากไข้เลือดออกนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะมีอันตรายถึงชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะ มีการพ่นหมอกควันด้วยนะคะ
พ่นยงพ่นยง